สวัสดีนะครับผม พบกับผมอีกแล้วนะครับ Mister Jeff คลิปวิดีโอนี้นะครับ ผมจะไป โซโล่ดัน สี่สิบ ชั้นนะครับ ของโรงเรียน Academy นะ โดยจะใช้นินจานะครับ ที่บิวมา ตามมีตามเกิดนะครับ ก็จะเป็นของที่แจก ถือว่าดีเลยทีเดียวนะครับ ก็ได้จากตัว อาวุธก็จะได้จาก quest นะครับ ที่รับมาเนาะเขาจะให้เลือกซึ่งสามารถซื้อได้ตรงหน้าดันตัวนี้นะเนี่ยหนึ่งแสนห้าบาท นะครับเนี่ยหนึ่งแสนห้าหมื่นนะเนี่ยเขาก็จะให้เลือกเพื่อนๆก็ เล่นอะไรก็สามารถเลือกได้มีทุกอาชีพนะครับ Bard Dancer เวทแมวนะ ขวาน หอกมีหมดนะครับอ่ะดาบมาด้วย อืมนะ ไปโซโล่กันเลยดีกว่า เราจะไม่ชักช้ารีรอ นะครับ ยอม ไป เอาอ๋อเออมันเขาห้ามเอาแมวลงนะครับ ก็คือเราต้องไปคนเดียวเลย ไม่สามารถไปกับปาร์ตี้ได้นะครับ อ๋อ ต้องเอาทีมออกด้วย อ๋อ โอเค โอเค ได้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  อืม ถือว่าถ้าเป็นผู้เล่นใหม่ที่ว่าแบบไม่ค่อยมีของก็ถือว่าเป็นดันที่ยากมากเลยนะครับ อืม เอฟเฟกต์หายไปไหนหมด หรือผมต้องโหลดเอฟเฟกต์ด้วยนะเนี่ย ดูทรงและ อัลต้าอ่ะ ก็ดันอันนี้นะครับ ก็จะมีทั้งหมด สี่สิบ ชั้นนะ ก็จะจับเวลาด้วยนะครับ สาม นาที ต้องฆ่า monster ให้หมดเนาะ นะครับ แล้วก็จะมีเป็น quest ตัวนี้ก็จะให้ลงด้วยนะครับ เพื่อนๆต้องจบ สี่สิบ ชั้นให้ได้นะ ผมก็ถือว่าเป็นดันที่ยากสำหรับมือใหม่ ที่ไม่มี สมุดหรืออุปกรณ์ต่างๆนะครับ ถือว่ายากเลยแหละ ขนาดผมเล่นเซิร์ฟ test beta แบบไม่มีของไม่มีของตัวอะไรไปเลย ก็ถือว่ายังยากเลย แบบกว่าจะผ่านต้องแบบ ไปสุ่มนู่นสุ่มนี่ทำของพอสมควรถึงจะผ่าน นะ quest อันนี้นะครับ ถ้าว่างๆ แนะนำว่าให้ทำให้หมดนะครับ มันจะช่วยให้เพื่อนๆ อ่าเขาเรียกว่าอะไรนะ เป็นกับเกมมากขึ้นนะ ใช้คำว่าเล่นชำนาญมากขึ้นนะครับ ก็จะเป็น quest ปลด ทุกหนึ่งวันนะครับ ถึงจนถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ อืม ต้องกินอาหารไหม เออ อ่ะ ก็ชิวๆกันไปนะครับ เดี๋ยวผม ไทม์แลป รับชมยาวๆเลยนะครับ อ่ะ เมื่อลงครบ สี่สิบ ชั้นแล้วนะครับ เพื่อนๆก็จะได้ อุปกรณ์มากมายภายในดันชั้นนะครับ แล้ว ผมขอเดาว่าเพื่อนๆจะต้องสงสัยว่า เข้าไปเป็นผู้ชายตัดออกมาเป็นผู้หญิงเฉย ผมเลยไปเปลี่ยนเพศตัวละครมา เพราะเล่นผู้ชายตลอดมันเริ่มเบื่อซะแล้ว ก็เลยเปลี่ยนเพศนะครับ วิธีเปลี่ยนเพศตัวละครหนึ่งบัญชีสามารถเปลี่ยนได้แค่ครั้งเดียวนะ อืม ไปเปลี่ยนที่เมืองบอนเดล่านะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ไม่มีอะไรแล้ว ไปแล้วนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีนะครับ
Yeah.